เราต้องเคลียร์ได้ค่ะ น้ำนมข้างในเนี่ยโบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น เราก็ต้อง แล้วพี่เขาก็จะวาง suction ไว้นิดนึง ตรงนี้ด้วยหมอโบเป่าลมให้น้องก่อน น้องเห็นหมอโบเป่าลมไหมเย็นไหมอย่างนี้นะ หนูเห็นฟันน้องขาวไหมคะนี่ไง ข้างในตรงนี้เป็นฟันแท้แล้วติ๊กนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงหนึ่งติ๊กไหมคะมันจะดัง6ติ๊กนะเดี๋ยวเราช่วยกันเป่า ไหนอันก่อนจะได้เห็นชัดๆเราเห็น
เห็นไหมลูก
นะเห็นนะ เห็นไหมคะเห็นไหมเขาเรียกอะไรกั้นน้ำลายพอสมควรเล็กเกินไปเขาก็ทำไม่ไหว
อืม
ฟังออกไหม สีเหลืองเอ้ยพูดผิดสีเขียว
คุณหมอเห็นข้างล่างอะที่เป็นแบบแปรงฟันอะ
ดมดมดมหอมไหมอ่ะหนูอ้าปากนี่
โตแล้วเนี่ยแบบผู้ใหญ่เลยกัดแบ่บนี้
เนี่ยใช
เคลือบฟลูออไรด์
ยังเดี๋ยวใส่ข้างล่างก่อนปึ๊บหนูเห็นไหมมันเป็นชามรูปฟันอ่ะ
อ้าปากอ้าปาก
กัดไว้ค่ะ
กัด
กัดไว้เลยลูก
กัดไว้แล้ว
ไว้กัด
กัดไว้
หนูดูตรงนี้นะนี่ชูสองนิ้วเลย
หนึ่งสองสาม โอ้เดี๋ยวนี้เก่งเนาะแม่ไม่ต้องจับแล้วใช่ไหมคะ
เก่งแล้
เก่งมาก
ว อร่อยด้วยนะรสชาติดีด้วยนะใช่ไหมเลมอน ถุยออกนะคะ
โอ้
ถุยออกนะไม่ถุยข้างใน
ถุยออกนะ
ถุยไปเลยหรอก
ไม่ได้ถุยนะ
ถุยออกเลย
เออถุยออกเลยอุ้ย โอ้โหเก่ง
เหลือไหม
เดี๋ยวว่าตื่นเต้นไหม
ไม่เหลือแล้ว
อ่ะแล้วเสร็จแล้วลุกเลยค่ะเดี๋ยวให้พี่เขาเช็คเก้าอี้
มันเป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้าง
เมลอนเหยียบขึ้นมานะ
เคลือบฟันแล้วเป็นไง โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวคุณแม่นั่งด้วยนะคะ
ตื่นเต้น
เมลอนเหยียบขึ้นมาอีกนิดนึง
เดี๋ยวครั้งหน้าหนูนั่งเองเลยใช่ไหม
สวย เก่ง
เก่งมาก
เหยียบขึ้นมาอีกนิดนะ
ไม่ถูกแล้วนะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
เก่งนะข้างล่าง นี่ก็โยกเลยต้องฟันขึ้นแล้วด้วยกระจกไหมลูก
เมลอนดูกระจกไหม
เอาป่ะเมลอนดูกระจกหน่อยดีกว่าไหม คะ เสร็จแล้วปุ๊บ หมอโบก็จับของเดี๋ยวหมอโบเขี่ยของหนูให้เลมอนจับก่อนแล้วก็เดี๋ยวหมอโบเขี่ยของเลมอนให้หนูจับโอเคไหมนะผัดกันนะ
อ้าปาก
เยี่ยมมากเดี๋ยวพี่ก็เอาผ้าออกให้เลยฟันอ่ะ
ฟันเบาๆนะลูก
ที่ฟันมันก็เกาะไม่อยู่ที่ฟันมันก็ไหลตกลงไป
อืม อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ้าปากนะจ๊ะ
อ้าปากเลยลูกอ้าปากเอออ้ากว้างๆเลย
อันนี้กัดค่ะกัดเลยนี่หนูจะได้เห็นฟันหนูแช่อยู่ในฟลูออไรด์นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ไงเห็นฟันเขาแช่อยู่ไหมเห็นไหมนี่ไงแล้วพอเขาปิดปากลงไปปุ๊บมันก็แช่ทันที
อมก่อนเลยค่ะอมอ้าอมอ้านะคะเออดู
ถุยน้ำลายถุยถุย
ถึงหลอดเลย
ถุยเลยถุยถุย
ถุยเลยถุยเลย
โอ้โหอือหืออือหือโอ้โหอือหือ เมลอนตลกนี่
อะไรวะ
เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน
เลยไปเลยไป
โอเค
อายุหน่อย
ขอบคุณครับ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะเด็กๆขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ก่อนด้วยครับ
นะ